แต้มที่หนึ่ง ตัวนี้ใหญ่จังฮะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy and Fishing นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาออกทริปตกปลานะครับ ในตอนเช้าๆนะครับ หมอกเต็มเลยครับทุ่งนา <laughs> หมอกเต็มเลยนะฮะ นี่คุณไม้ครับกำลังต่อสายหน้าครับ ไม่เตรียมพร้อมมาเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะได้ผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ความสามารถพิเศษอะ
อะไรวะ
ยังกำลังอะ เบ็ดมันเหลือยาติดกันเนี่ยเข้าแล้วมันออกยาก ถึงหัววะ เดี๋ยวก็น้อยไปกำก็น้อยกระซังนี่น้อยไปเกินอีกอะ ตัวเล่นเนี่ยกำ
ต่อหน้าต่อตา <laughs> หมอก็อู้ไอเห็นปลาตัวครบแต๊บแต๊บแต๊บ
ที่ตัวยังไง
ดึงขึ้นเลย
มันจะรุดผมรุด
เดี๋ยวดิ้นในน้ำรุดนะ กำสายดึงขึ้นเลย
กำสายดึงขึ้นเลยเนาะ
แม่น โอ้โหใส่สวยเลยเนี่ย ไอ้กตีนี่นะ
กับเหยื่ออะไรนะฮะ
สจวตครับผม
สจอตนะครับสีน้ำเงินนะครับ
หนูยางครับ
ไซส์เล็กแต่ปลาไม่เล็กนะครับดู จอดจอด จอดจอดสุดยอด
มาแล้วครับ แต้มแรกของผม กัดจนได้ เต็มเต็ม แต่ไม่เต็มปาก เอ้ยหลุด เรียบร้อยครับผม หล่ออีกแล้วครับเขาหล่ออีก <laughs> หล่อลื่นครับ เฮ้ยหมานขนาด
เป็นไงครับเหยื่อ ตัวเล็กๆนะครับ หมานสุดๆครับผม นี่นะครับเหยื่อตัวใหม่ของเรานะฮะ ไอ้หนูอะไรนะฮะ
สุดยอด
สจวต
เรียบร้อยครับ ก็ย้ำหลายไม้เหมือนกันครับ 2 3 4 ไม้ กี่ไม้ <laughs> อย่าหลุดนะครับ เมื่อกี้ทำหลุดไปตัวหนึ่งครับ
ตอนนั้นหนีกันรีบเดียว
หนูยางสจ๊วตสีส้มนะฮะ นี่ครับผม ตัวสีส้มนะครับ กับปลาช่อนใช้ทำปลา
ทำปลาเค็ม
<laughs> เค็มครับ เดี๋ยวผมจะลองตีเสียงตีฝั่งนู้นดูนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะตีไปถึงไหมมีจริงๆด้วยครับ ลากมาเลย มีจริงๆด้วยครับ มันเป็นเว้าตรงนั้นนะครับ ที่ผมตีไป
เดี๋ยวไกลให้มันดิ้นไปกัน
โอ้ไส้สวยอยู่นะ
เส้นน้ำกัน
กัดเบาๆอ่ะ เว้าตรงนั้นอ่ะ สองไม้หูเรียงเลย เรียบร้อยครับ หลุดครับผม แม่น <laughs> มันเบาบ่ได้แล้ว มันขำไม่หั่น มันมามันได้ ต้องลากมันขึ้นบนนี่ มันรุดขึ้นมาแล้ว ไอ้ดึงมันขึ้นมาแล้ว แล้วมันรุดไปเหี่ย มันดิ้นไม่ได้กดถ่ายนะครับทุกคน เต็มปากครับ ตีเล่นๆนะครับ รอน้องชายลงไปเอาเหยื่อนะครับ เหยื่อขาดทิ้งไว้นะครับ เนี่ยฮะ <laughs> ก็เลยลงมาตีข้างๆครับ ยังโดนอีกครับ นี่ โห ปลาเขาไซส์สีสวยมากเลยครับ สีใสๆ เพราะว่าน้ำมันขุ่นๆนะครับ อาศัยตีแถวเนินหญ้านะครับ ลากเพราะว่าระยะมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ นี่ ก็ทำหลุดไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคครับ แต้มที่3ของผมครับ